สวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับ กับบรรยากาศยามเช้า สวัสดีครับลุงจิมมี่ครับ ทำอะไรกันนะฮะ ช่างดำสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่พี่ adisorn
ช่างดำทำอะไรครับ
มากกว่าท่านเจ้า
โอ้ยมาบ่ทันช็อตเด็ดเลย
บ่ทัน ไผอยู่เนี่ยยอดเป็นแสน
นาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปงานแต่งมานะสองวันนะฮะ
ไปงานแต่งใครอันสอนแต่งงานอีกรอบหนึ่งเหรอ
งานแต่งหลาน งานแต่งหลานครับ เขา เคยเป็นเพื่อนเขาน้องเขาเคยเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ผม
นะคะ
ต่ออย่างนี้
อันนี้เขาแต่งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ
เอากาพ่นสีไปให้
โจสวัสดีครับจอสวัสดีครับพี่รัฐสวัสดีครับ สวัสดีครับลุงครับ
ไม่ไปครับไปตรวจ ข้ามคืนนั่นแหละเที่ยงคืนก็กลับ
นี่นะฮะภาพบรรยากาศยามเช้านะ มีหมอก ยามเช้านะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับกับ หมอก หมอกเกิดขึ้นหลังภู ฝั่งนู้น ยอดภูเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะฮะนี่นะฮะภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ กับเมฆหมอก น่าจะเกิดความชื้นและความเย็นเนาะ นี่นะครับ นี่ เช้านี้ที่บ้านกกอกครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยเข้าไปหน้าบ้านนะครับ โอ้เสียงนก บรรยากาศดีครับ เสียงนก อ๋อ รับผ้าเช็ดตัว ครับ
พี่ยาย่าสร้างนิสัยให้ให้มันเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่อะไรเหมือนกับนิกกี้เนี่ยป๋าเขา
มาต่อย Channel ช่องพงไอเดีย Channel พี่อ๋อ ทิศกับตันโจ้ แม่โจ้ สี่สิบเอ็ดช่องแล้วนะฮะ ผมสี่สิบสองนะฮะ ที่ยังไม่เห็นอยู่ มีจักรีแมงกะบี้ จักรีแมงกะบี้ อ่า ใครอีก เยอะอยู่ นะฮะ จักรีแมงกะบี้นะครับ ที่บรรยากาศยามเช้าก็อย่างนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ น่านั่ง ชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ จิบกาแฟนะครับ สบายๆยามเช้านะครับ ในชีวิตของ คนเมืองกรุงนะครับ ก็จะแตกต่างจากต่างจังหวัด เพราะว่าช่วงเช้านี้เป็นอะไรที่ ถ้าเป็น อ่า มนุษย์เงินเดือนก็ต้องแข่งขันตื่นแต่เช้า นะครับ เพื่อเร่งรีบไปทำงานให้ทันนะครับ แต่ถ้าใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เป็นนายตัวเองก็ ก็ต้องตื่นเช้าเหมือนกันนะครับ มันจะมี อ่า คำพูดที่ติดหูนะครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อยนะครับ เป็นคำพูดที่พ่อกับแม่สอนตั้งแต่ แอดอดิศรจำความได้นะครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อยนะครับ คือพ่อกับแม่นี่ตื่นแต่ตั้งแต่เช้านะครับ ตีสองตีสามนี่เอาของไปขายอยู่ตลาดนะครับ เอาผักไปขายนะครับ กลับมาบ้านนี้หิ้วขนมกลับมาด้วยนะครับ หลังจากขายผัก ผักก็เป็นผักพวกผักอ่าโหระพาที่เรากินกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผักอ่าอะไรนะกินกับลาบนะครับจำชื่อผักไม่ได้เนาะ ผักที่เอาไว้กินกับลาบนะครับกลิ่นฉุนๆหน่อยนะครับ นั่นแหละฮะ แอดปลูกกับแม่ตั้งแต่สมัยแอดเด็กๆนะครับ ปลูกแล้วก็ต้องไปรดน้ำหลังเลิกเรียนมาก็ต้องไปนาไปไปนานะครับพ่อปลูกผักอยู่ที่นานะครับ ก็รดน้ำแล้วก็แม่ก็ตัดไปขายตอนเช้าประมาณตีสองแม่ก็จะปลุกปลุกให้ออกไปส่งที่ปากซอยนะครับ เข็นล้อไปนะครับล้อสุกล้อยุล้อยูของแถวอีสานบ้านเฮาที่เขาไปสีข้าวนะครับ ก็ที่จะเป็นสองล้อแล้วก็เข็นไปนะครับ ก็ออกไปเป็นเพื่อนแม่นะครับ แต่ไม่ได้ไปตลาดด้วยนะครับ แม่แค่ให้ออกไปส่งเพราะทางมันมันมันค่อนข้างไกลจากบ้านนะครับ ให้ไปส่งปากซอย เพราะว่าไปขึ้นรถสองแถวนะครับ เป็นชีวิตของเด็กๆสมัยเด็กเด็กน้อยนะครับ ที่แอดจำความได้นะครับ อยู่ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อย ก็คือพ่อกับแม่เนี่ยแหละเป็นเป็นคนที่ทำให้ดูนะครับ ว่าตื่นเช้าอ่ะ เราไปถึงตลาดไปขายของก็ได้เงินกลับมา ได้ซื้อข้าวต้มขนมกลับมาฝากลูกฝากหลานอีกนะครับ สายมาก็กลับมาบ้านก็ทำเวียกที่บ้านต่ออีกนะครับ ก็คือคนที่ตื่นเช้าเนี่ยทำได้ทำอะไรหลายอย่าง ตั้งเป้าไว้สิบอย่าง ก็น่าจะทำเสร็จทั้งสิบอย่าง แต่คนที่ตื่นสายเนี่ยหกโมงเช้าเพิ่งตื่น คนอื่นเขาไป ถ้าขี่รถไปถึงกรุงเทพก็ป่านนี้ก็ไปถึงสระบุรีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ยิ่งยิ่งตื่นแต่เช้ายิ่งได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อยนะครับ นี่ก็ ตอนนี้ก็ยูทูบเบอร์เริ่มมาออกันอยู่แถวบริเวณนี้นะครับ เสียงเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ คนเยอะนะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ